ตกเนาะฮ้อนมาหลายมื้ออากาศดีฝนตกบัดนี้
จี่ข้าวจี่เลยมื้อนี้
จี่ข้าวจี่เลย
เดี๋ยวไปสิปั้นกัน
นึก นึกถึงสมัยตะกี้หนาวๆอยู่บ้านเนาะอยู่นครเนาะ
เพิ่นบอกว่าปั้นเป็นปูๆให้ข้อยเพิ่นว่านี่เพิ่นอยากกินแนวนี้เพิ่นว่า โบราณเอาใส่ซองไม้คือมันสิแปลงแรงไง
แล้วส่ง อ๋อ
เอา
เราต้องเฮ็ดสองไม้มันสิได้บ่เป็นแรงแม่นบ่
กินขี้มือข้อยนี่แหละมื้อนี้ค่ะ เฮ็ดคำหนึ่งเลย เฮ็ดอันละคำ แข็งแข็ง
ข้าวจี่สองไม้ ข้าวจี่สับ
ใส่เกลือแม่ใส่เกลือแม่ โบราณเพิ่นใส่เกลือเด้อ
เนาะได้ได้ ได้มา
โอ้ลูกให้ข้อยใส่บัดนี้
ก็ใส่เกลือนะ
มามามาเอาเอาเกลือ
อืม ก็ใส่นะก็ใส่ บ่ได้ใส่หลายปานใดข้อยใส่บ่หลาย
ใส่อะไรอ่ะ ก็สิได้รสชาติเค็มๆเค็มๆแบบนี้ แล้วข้อยก็สิปิ้งเลยจังซี่ เอาเสียบไม้ให้ข้อยพู้นนะ โอ้ บ่มั่นใจในการใส่เกลือเพิ่นเลย ข้อยว่ามันต้องเค็มแบบนี้
เอ้าเกลือก็ต้องเค็มแล้ววะ เกลือบ้านเจ้าหวานบ่คันหวานน่ะเขาเอิ้นน้ำตาล
เค็ม เสียบก็บ่ซ้ำกัน ลำเอียง นี่เสียบออกมาจะได้ประมาณนี้ข้าวจี่โบราณของเฮา นี่ไงแทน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 
เหรอ
ได้ที่แล้ว นิดนึง
อ๋อ
เราก็สิใส่ไข่เด้อบาดนี้
เมื่อกลางวันพอดีไม่ทันไม่ทันได้รับสายพอดี
นวดไข่แบบนี้เลย
มัวแต่อันนี้อยู่ทำงานอยู่
นวดไข่ซ้ำๆซ้ำๆเลยเด้อ
แล้วกลับเมื่อไหร่นะพี่
อืมนี่ นวดไข่ซ้ำๆแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็เอามาขึ้นไฟอย่างนี้ นี่ไข่ค่อย เต็มจาน
อ๋อที่อยู่ที่พัก
นวดเลยนะ นวดไข่ซ้ำๆเลย บ่ต้องย่านมันแตกเพราะว่า เอาไปปิ้งให้มัน ได้ที่แล้วหน่อยหนึ่ง นี่ ไข่เฮาลายมานี่ ใส่แบบจุกๆเลย มันสิเหลืองเป็นตาแซ่บ ย้อนยุค สมัยยังน้อยนะคิดเคยสมัยยังน้อยนะ จีข้าวจี่ อืม แซ่บคักแซ่บคัก ราดมันเข้าข้างในเลยราดแบบช่ำๆจุกๆเลย แล้วขึ้นย่าง ระวังไข่ใหม่เด้อบัดนี้ พอราดไข่ล่ะ มันเบิ่งเด้อ ไข่ใหม่ได้ ข้าวจี่เฮากันแล้วสุกเรียบร้อยเหลืองเลยนะ
นี่ เมนูที่อยากกิน
นี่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 
นี่ขนาดไม่หนาวนะฝนตกซื่อๆ
อ่ะ
รู้สึกเย็น
จัดใส่จาน อันสวยๆสวยๆ มันมีอยู่ห้าไม้ ใครจะเสียสละ
เขากินเองเขาเสียสละกินแค่สองไม้ครึ่งอะ อ่ะไม่ใช่เหรอ
นี่ข้าวจี่ เรียบร้อย โอ้ยงาม
อืม อดใจหน่อย
หอมไหม เบอร์ หอมบอก
ฟินหอมมาก
โบราณเลยจะเพิ่งเฮ็ดเป็นไม้ก้อนโอปุ้ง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 อย่างไร
สิบไม้พอได้เนี่ยใครจะกินหมด
สิบตกใด
เอ้านี่ สอง
<laughs> โอ้ยนอนแนวนี้กับเอาเด้เนี่ย
เออสิบไม้พอละ
นี่ บอกไปบอกมาตอนแรกบอกคอยว่า เจ้าเสียบเป็นอันโบราณโบราณเด้อคือสมัยโบราณเฮ็ดเป็นแท่งๆนะ บาดคอยเอามาปิ้งหุ้งบอก เจ้าก็คือบ่เฮ็ดอันเป็นกลมๆซ้ำจานเพราะว่า เจ้าเอิ้น คันเป็นเจ้าเจ้าว่า คนว่ามันสิได้กินข้าวจี่อยู่บ่หรือมันบ่ได้กิน
มันไม่ค่อยเนี่ย นี่แหละเป็นจานเลย
ตอนมันว่าตอนว่าตอนแรกค่ะ นี่ เจ้าเฮ็ดเป็นโบราณเด้ออันเป็นกลมๆเป็นแท่งๆนะบ่ค่อยเฮ็ดเป็นโบราณให้ได้ค่อยปิ้งเรียบร้อยเอาขึ้นย่างเรียบร้อยเบิ่งค่ะ รถอันมาสิเอาเป็นจานข้อยก็บ่แล้วค่อยปิ้งนะ
อร่อย
นี่บ่ต้องมาอร่อย นี่สวยงามไม้ละห้าบาทสิมีไผซื้อบ่ ค่อยสิขายไม้ละห้าบาท
ค่อยนี่แหละซื้อก่อนคนแรกเลย
<laughs> ไปเอาไปขายข้าวจี่กันไม้ละห้าบาท
บาย